เต็มกระป๋องนี้ได้เบียร์ขวดหนึ่งบ่
แล้วแต่ แล้วแต่คุณศรัทธา ผมจะยินดีไปเอาไปให้เธอ
แต่ตัวมันใหญ่เนาะ อันนี้ขายได้กี่บาทถ้าขายเนี่ยขายเท่าไหร่
ยังไม่ได้ขายคุณเพิ่งจับ
ก็ถ้าแค่นี้ เหรอ ไปจับที่ไหนมั่งนี่
มันเรียกเราอยู่
เอาเราไปคุยข้าวไม่เสียบอ
ฮะ
อ๋อเวียโมจำนั่นเหรอ
เจ๊ที่นี่
นี่
มันยังไหลมาอีก
มาอีกยัง
มันยังไหลมาอีกโคตร
เอาไปทำเป็นกับข้าวทำส้มตำอร่อย
โอ้ตู้
ฮะ
เราเกะไว้
บอ
เราต้มเราเกะเนื้อไว้
อืม <laughs> นี่
ถ่ายรูปแต่ จะเราตะโพย
จับที่ไหน
แต่ว่าจับมัน
อืม
จับตาหนุ่ม
บอ อันนี้ข้าวนี่มันใช้ได้ที่ไหนนี่
เอ๊ะเขารอให้
เสียขนาดนี้เลย
เขาไปอยู่ที่เกี่ยวอยู่เขารถตกเราให้ดิ
ฮะ นะ
ไปมองรถเหมือนกันนี่ยังไม่เกี่ยวให้
โอ้ บอ อืม
อันนี้งามอยู่ที่อุจจาระเดี๋ยวนี้ไง
อืม
อันนี้กี่วันเฮ้ยนี่
เมนนะ แต่มันก็ได้ตัวเนอะมันก็ได้อยู่
บ้านข้าให้เนาะ
อืม ถ้าว่าเดี๋ยวเวียเวียซันเราไปตื้อลิงมันนะ
อันนี้บ้านนัวเขาลงอยู่หมอ
อืม อืม
พระจันทร์ก็ต้องผู้จัดการอันนี้จัดการเอาบัตร
จริงเหรออาคารนน่ะเหรอ
พระจันทร์
อ๋อของชาตินู้น อ๋อ เอ๊ะ ฮะ
แต่พวกนี้เนี่ยตั้งที่มันต้องขนาดว่าจูบนี่
ใครมั่ง
ถ้าตัวรถโจทย์
ใครมั่งล่ะ อาราตากเตรใครตากตรงนี้ที่ลม
ไม่รู้
บ้านเราไม่ใช่บ่ อ๋อ ที่ไหนต่อ
ผู้เขา
บ่
ไม่ได้เพราะที่เขาที่
เหรอ อืม
โอ้บอกกันแต่บ้านโน้ยนะบ้านตื้อเตรนมันตักแม่เจริญ
อืม
โอ้ขนาดส่งขนาดคนละมาเลย
อ๋อ
เออเต้นตักขัดตักโอ้ย
เออนี่เราเตรียมหน้าเขาไม่ได้
เจ็บกันแน่เลยเมียน โอ้ยปลอก
อันไม่รู้แน่ลูก
เอาโอ้ย
โจ้หน่อยมัน
เดี๋ยวโยนเต้าโยนเต้าโยน
เจ้าพอมันแค่ละมัดเลย
เก็บตู้สั้น
เด้อตาเสร่โยนแต่
เดี๋ยวเฮ้ย
เก็บตู้สั้นมันจะจ่ายยิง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 จ่ายเอ้ยเฮ้ยแต่ตบแค่ปริ้นมาซื่อๆ
นู่นเต้นรู้ อย่านิ่มตามจอกร้อย เสจ้าเสจุบเด้งเบิดโจยูเลย
จ่ายเอ้ยเฮ้ย
เอ๊ะโจ้หรอ
ចង់បានល្អខំបើទីខា
คำตาโซลาร์หรอ
เต้เบนซินไงกิโยอ่ะเบนซินระนุโมจะเซยอยู่อ่ะ
ว่า
ค่ะ
ว่า
อะไร
เอาเป็นสิจ้า
อืมเบนซินจัง
อ๋อเป็นสีสีแดงสีสีแดง
แต่อนุค่ะเรียกค่าอะไรเดี๋ยวนี้
เอาปกติมันสีแดงไม่ใช่หรอ
สีแดงเก้าห้า
อันนู้นเก้าห้า
อ้าวเหรอ
อืม
อันนี้เป็นชิ้นธรรมดาเหรออันนี้แบบโบราณเลย
ค่ะ
แต่จากนี้เลยว่าดัก
อืม
อย่าลูกอ่อน
สตาร์ทเช
นี่กี่ยั่ว
รถกลมกระหม่อมกิมอ้อยดาสีแดงนั่นกิมอ้อยดากิดาตะดาดาดานุ
นูหอย อีกกันได้เต้แม่น่ะ
น่ะ
ปรามวยគ្នាបានមែនណា
มายัง
เบนซิน
សល់ថ្ងៃពេកយម
เยยมอยเกวิ่ง
เออ
អត់តបាននេះមកដល់នេះបាក់គិតដល់
โอ้ตน่ะ ก็คือดักเลยดำเลย
ទៅ
បងបង
បងរ៉ា
បងគាត់เลยดี
បងស្រា
พวกเกียร์เจ๊
กินไปนานะ
จำยกมาเลยกันเอายกมาปีกล่องจะลงมัดอะไรนี่
นี่นู มากล้องล่ะมาซ่องล่ะ
บลาเนาะเซสับบลาติบินออยกีนูมันพลิก
มากันไรเจมาซ่องล่ะลวนเจ
ยาบานไหน
ซองกี่บาทนะเราขายปลีกน่ะ
ห้าบาท
ห้าบาทเหรอ
จะบ้าน
มียี่สิบสี่ชิ้นบ่
มันบ้านเลือกบางบ้านเลือก
อานูนะ อ่าเหรอ
ពីមានទូនោះនោះទេមកពីអូរាខានៅប្រហែលទៅយកក្លងមួយមើលក៏ដែរ
เออได้มือบากันไรประมาณโดมแม่น
អឺ
บางได้เมียบ้านเฮ้ยแต่บางก็มันจำบางโยโมบางก็แก นี่เฮ้ยแต่คือถ้าเวียพอบานเฮ้ย
อืม
กิโลโลปรำดมเจง
อ๋อ
สองห้าบาท
តើមានបញ្ជុគីហោមិនឃើញ
มีนรัดตรงไหน
អត់មើលមក
นี่ เนี่ยเม็ดสั่งอะแตงโมมันมี
สิบสอง สิบสองถุง
มันมีอะแตงโมแตงโมกี่กระสัง
สิบสองถุงคูณดูสิอ่าเอา คูณห้าบาทคูณสิบสองเป็นเท่าไหร่
ชบชบชบ
ห้าบาทคูณสิบสองมือบางการไรประมาณดมกี่ส่งมาละแซ่บเพียง
มันจำตี
เหรอ
กระบินอ้อยกี่หอย
อ๋อ
สิบสองคูณห้า เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบ
เราเสียสิบเจียงเสียสิบปานนี้
อ๋อนะมันได้กำไรแล้วเนาะพี่จอได้ให้
สี่สิบห้า บานสามสิบบาท
เออก็ยังดีนะเห็นไหมมันก็ทดไปทดมาอันไหนที่มันพอได้ก็ขายไป
เออ เออ เออดังโยเกินนุกก็มันมามันสล้อม
เออ ใช่ อนาพอบางอะไรก็รู้โลเต้า
กำไรสมควรเลย บาพงแจ้กินอ้อยซี
เกินไปนะที่จะได้บรรจุถ้าห้าบาทแล้วเนาะ
เออ ยกเว้นเขาแถมมาในกล่อง
เออ
อืม
อืม น่าหาย
พงนมเจ๊ให้มันเสาบ้านเจริญราตี่
ใช
อยู่ทางบ้านพงสราพงเบียคือพง
มากันจับปีกันจับแม่น
นมกี่อ้อยซีมากันจับพี่กันจับไหนเนาะ
พงกาแฟ
อืมอืม
กี่อ้อยซี
กาแฟกระป๋องบ้านอยู่เจ็ดสิบบาท
เลยก็อาเบอร์ดี้หรือเปล่าอะไรเนส
เนททั้งเนททั้งอันนั้นเลย
มากระปังไข่สิบห้าหรือสิบหก
สิบห้า
อ๋อสิบห้าบาทกี่ซ่องบลาไปจ้ะ
บางก็มันจำแต่บางเด้งมือนะ
สิบสามบาทหรือมั้งสิบสามห้าสิบหรอสิบสองเฮ้ยไม่ได้สิ
เนี่ย
มันต้องส่งสิบสองบาทไปจ้ะ มากระปังส่งมาเยิงโอ้ย
บ้านกะบางเด้งคือเด้งมือให้บ้านให้เราเจ็ดสิบ
อืมก็ยังดีไปจ้ะ
ก็บินกินมันอ้อยตู้นู้นคือเก็บเลยเก็บเลย
พระเก็บ
ยี่นวล
กรรมการอ๋อเออดีแล้วเก็บใช่ไหมนะวันตะวันนั่นนะ
เอาเก็บตู้เออเก็บตู้ กินนังเด้งชามาแค่ยังสั่งอับประมาณหมื่นอย่างนะ
ใช่ ยังจบ อืมใช่ใช่บินต้องมีเพราะว่าแบบเป็นหลักฐานการเอ่อเอ่อหักลบหักล้างต่าง
เออ นั่น นังเรียนยนวลประมาณหมื่นของกราวอ่ะพงนมอ่ะพงนมแต่งตู้รถโมจูนอ้อยกี่อ๋อนี่กี่น้องเช็คตู้ค่ะเออ
อ๋อข้างนอก อ๋อนะก็ เออ
เรียนยนวลประมาณหมื่นทางกราวเรียนเซนุประมาณ
อ๋อ
อ่าเออ
อ๋อที่จะได้มาหักล้างกันดีแล้วเนาะนี่ให้เป็นระบบ
ยอดเออหักล้างเจ้า
ចុះ មិនក៏ប្លាលោកគេបានធ្វើចុះ បានទៀត
ไม่ให้เข้าระบบให้เฮ้ยเป็นระบบระบบบริษัทระบบทำงานเกี่ยวกับเจ้าวิตามินเจ้าไห
โอ้มันเด่น เออ เออ
ขนาดยังแท้ๆยังยังเธอเลยตั้งแต่เมื่อกี้คลามอนบำเมียนนี่ธุระกวะปังตัวถ้วยหน่อ
เออ เออเออ
ก็ต้องไปบ้างแหละไปดูไปคุยไปทักไปทายแล้วเพื่อเขาเพื่อเรา
เออ เธอเออเดินไปเนี่ยบ่เดินมนต์สู้นี่ที่อาจารย์เตียนกอย่างนู้นปะน้อยเลยนี่เจริญ
อืม อ่า
อันตุตุตุ
บำเพ็ญธุระยังตัวถ้วยหน่อ
เออ
หน่อ ใช่ บางทีเมียนบอลเมียนการจะช่วยเคลียร์ธรรมดา
เออบ่เมียนปนเมียนการก็โตปนธาบาดาลอ้อยแม่ไป โตเตี้ยนี่นี่โท
เฮ้ย
โอ้ ก็ติ้วថាបើចាំពីបានគឺពីរថ្ងៃបើពីរថ្ងៃគឺថ្ងៃនេះ
ពីនោះឯងអុយអំផាយទៅនិយាយពីជ្រុស្រូវអានូស្រូវវ៉ាន់យ៉ានស្រូវឃីមហ៊ូមទៅមកគេថាអូខីវច្រើនហើយអើយគេថា
ก็ดูថាគេឡៃเก็บโต๊ะនឹងវាតលាវទូលិច អឺស្នេះ ក៏ดูហើយ
អឺ ស្នេះគឺ មិនបាន ទេ ស្នេះឯងក៏ឡប់មករកអាមួយវិញអាមួយគេថាមើលថ្ងៃថ្ងៃបោចេញទៅឡើយតែរៀបរត់រត់ខូច
ថាចាំ ថាចាំ เออรถโค
ជួបយូរ មែន កយគឺដល់បាយឆ្មង
ดัง មក
យូរជា
លំเพื่อนไอ้ไม่กระเทาจนเมา
มันมัน
โบ
มันมันល្អ
มือวิระ
យាយ យកយាយយក ដាក់រត់ ទៅមិញ
ระก็โอ้ยระก็ระก็โอ้ยเจ้าไปเดิมสะดีเจริญก็มู
យាយដឹកទៅលក់មិញ
បាន
បើសិនតែលុបបេតបាតដឹកមកយាយវិញទៅយាយ
រត់រត់ទៅ
រត់អា
ปอย
ប៉យ
នៅអានេះ ត្រូវចាំ នៅបួន
อ่างไก่มุนเคยในหน้าหน้าเดิมตู้อ้อยอ่างไก่มุนเคยนงเตียง
ตะพันตะพันเดออันอันนู้น
เป็นตากัวของความ
โอ้ยพี่ใหญ่มันคือให้สวัสดีเว้ยพี่โอ้ยข้าวแต่นาโดมสวัสดีนาโดมนาโดมไม่ให้อะไรสวัสดีทำไมสวัสดีทำไมถาม
អត់ได้ได้ถ่ายเนาะ
លេងពេលទៅញ៉ៃអូយមិនទឺមិនទឿនឡានតែមើលថ្ងៃនោះហួយថាហួយគីឃើញតែអូគីអង្គុយម៉ែគីធ្វើความสะอาดបោផ្ទះស្អីម៉ែបដៃមកណាំទីបបដៃមកដក
ขอคุณ
เออเอ
ขะยนิ่มขะยนิ่ม
อข้ออย่านิ่มนะข้อประเงยแต่แม่บដៃមកដកញ៉ៃផុតតែស្នេះគឺគីแม่กีตกกลางเตียงปีรตกกลางเตียงปีร
มือตัวเฮ้ย
นี่มันเธอก็ไว้ก็เต้าเรื่อง
อาเมืองវាថាทำไมนายไม่กินอ่ะนายไม่กินแต่ถ้าแม่เมืองถ้ามันยากนั่นเต้เต้เบิ่งจงบ่ซีบายน้องซีเอ้ยมันก็มันก็ซี
เนี่ยนะ
น้องตุ๊กเมียสะตุ้ยทำมาเพื่อ
คนบดให้น่ะนะเอาป้าทลายโจร
ย่างอยู่นู่น
ดูคือกันล่ะ
ผมมือต่อยจ้างตาดวง
เออไปดูก็ได้เนาะ
เออ บ้านยางเก่า
แต่ดวงนี้ยังตะวนกันนางอาสมุนไพรนู่นไหม
แล้วจะบ้านบ้านตะสวนอยู่ตรงไหนล่ะเนี่ย
สวนไหน
ตะสวนบ้านนี่เหรอ
สวนอ้ำ
ตะ
แต่แต่ส่วน
ตะสวนที่แกมีเป็นเคยไปเห็ดนาอยู่รอหน้าตาท่าทั้ง
โอ้แต่ส่วนก็มือส่วนอ้ำกับ
โอ้แต่ส่วนอยู่ตรงนู้น
ตะสวนติดกันหน้าตายันนั่นน่ะ
แต่ส่วนแต่อ้ำนั่นแหละ
อืมนี่นี่นี่ไปสุดซอยเด้อไปสุดแล้วก็นั่นแหละมีทางเข้าไป
แวะเยี่ยมแกหน่อยกำลังแก
เออไปก็มี
อ๋อ
แกยังอยู่อยู่บ่
อยู่อยู่
ซอยนี่เนาะ
อืม
ก็เคยกี่เคยแม่แต่ดวงก็เยอะ
เออมือกับตีญาสได้ลำกีตอนมา
ใครอันนั้นอนุวิก็โอเม
เออเอาบ้านตรงทมกีแม่น
เราอย่าเคยเคยกรึงกี่ท้องกรึงกี่บท
อืม